เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าโด่งดังแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วครับสำหรับซาร่านุศราต้อมคำครับล่าสุดถูกโค้ชจากลีกของอเมริกาเนี่ย ยกย่องให้เป็นนักกีฬาเหนือตำนานไปเป็นที่เรียบร้อยครับแฟนๆเนี่ยประทับใจแบบสุดๆที่ได้เห็นซาร่านะครับมาช่วยนะครับกู้สถานการณ์ของโคลัมบัสฟิวรี่แถมยังสอนเรื่องเทคนิคให้กับนักกีฬาเยาวชนของอเมริกันด้วยครับเป็นไปได้ยังไงพร้อมวลีโคตรเด็ดครับที่ยืนยันชัดเจนว่าทีมฟิวรี่ตอนนี้ยังห่างไกลกับสิ่งที่ซาร่าทำได้เกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะครับพร้อมสถิติระเบิดตำนานจริงๆนะครับ 1,051 แอสซิสต์ของซาร่านะครับแล้วสถิติปีนี้เหลือเชื่อมาเล่นนะครับเพียงแป๊บเดียวนะครับค่าเฉลี่ยแอสซิสต์แซงทุกคนในโคลัมบัสฟิวรี่ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นมาดูกันแล้วก็ยังมีอัปเดตสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับมีการอัปเดตรายชื่อนะครับก่อนที่จะไปแข่งขันในออลสตาร์ไทยปะทะเกาหลีใต้ใครมาใหม่บ้างมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสโด่งดังไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะครับผ่านไปเพียงไม่กี่เกมเท่านั้นนะครับซาร่านุศราต้อมคำนะครับตอนนี้ได้ปักหมุดกลายเป็นตำนานนะครับในการแข่งขันลีกวอลเลย์บอลของสหรัฐอเมริกาไปเป็นที่เรียบร้อยโดยเฉพาะในลีกของ PVF ครับกับผลงานครับนำสโมสรโคลัมบัสฟิวรี่ครับกลับมาเก็บชัยชนะในรอบ 5 เกมได้สำเร็จแถมเป็นการโค่นเอาชนะทีมหัวตารางอย่างอินดี้อิกไนท์ได้ด้วยครับความยิ่งใหญ่ของชัยชนะในครั้งนี้ของชาวฟิวรี่เนี่ยถือว่ากลายเป็นปรากฏการณ์เลยครับเพราะถ้าหากมองถึงสถานการณ์กับ1ทีมที่ชนะ 12 แล้วก็แพ้ 9 กับอีกหนึ่งทีมที่เป็นบ๊วยของการแข่งขันอย่างฟิวรี่ที่ชนะเพียง 6 และแพ้ไป 15 เนี่ยการเจอกับอินดี้อิกไนท์มันย่อมยากอยู่แล้วเนาะแต่ว่าสิ่งที่กลายเป็นตัวแปรสำคัญและไม่มีชาวอเมริกันปฏิเสธเลยก็คือ ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของซาร่านุศราต้อมคำสมกับที่เธอได้รับฉายาเหนือตำนานไปแล้วนะครับ เพราะว่าในยุคของการก่อตั้ง PVF เมื่อปี 2024 เนี่ยตัวของนุศราก็เป็นนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับประจำการแข่งขันในตำแหน่งเซตเตอร์เนาะ และผมก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเนี่ยโคลัมบัสฟิวรี่นะครับถึงยอมทุ่มเม็ดเงินจำนวนมหาศาลนะครับเพื่อดึงสาวไทยกลับมาเล่นในลีกอเมริกาอีกครั้งทั้งที่รู้ว่าการแข่งขันในฤดูกาล 2025 เนี่ยดำเนินมาถึงครึ่งทางแล้วผมถึงบางอ้อแล้วนะครับหลังจากที่ เปิดสถิติ ของซาร่านะครับในการเข้ามาช่วยโคลัมบัสฟิวรี่ณปัจจุบันเนี่ยนะตั้งแต่ที่ซาร่านุศราต้อมคำออกสตาร์ทเป็นนัดแรกกับฟิวรี่ในเกมเจอกับแอตแลนตาไว้ เกมนั้นแพ้นะครับแต่ว่าการมาของเธอไม่ธรรมดาเพราะว่าตอนนี้นะครับตัวของซาร่าช่วยเหลือฟิวรี่ไปแล้ว15 เซตนะครับ ค่าเฉลี่ยโหดมากนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความโดดเด่นของตำแหน่งเซตเตอร์เนาะ ตอนนี้เนี่ยซาร่านะครับ เซตแล้วก็แอสซิสต์ให้กับทีมไป119 ลูกนะครับ ค่าเฉลี่ยต่อเซตตอนนี้สูงถึง 7.93 กันเลยทีเดียว ก็ต้องบอกนะครับว่ามาแป๊บเดียวเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยก็แซงนะครับ เซตเตอร์ตัวหลักของฟิวรี่เมื่อช่วงต้นฤดูกาล อย่างทางลิเวราวินมานะครับที่ เธอเนี่ยนะครับเป็นตัวเซตตัวหลักของฟิวรี่เมื่อช่วงต้นฤดูกาลนะครับเล่นกับทีมไป64 เซตนะครับทำได้520 แอสซิสต์แต่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 7.66 เท่านั้นนะครับ ขณะที่อีกหนึ่งเซตเตอร์ลำดับที่ 2 อย่างสเตนเจอร์โตรี่นะครับก็มีเปอร์เซ็นต์51 เซต190 แอสซิสต์ค่าเฉลี่ยอยู่ที่เซตละ 3.73 มันชัดเจนมากเลยว่าทำไมซาร่าต้องเข้ามากอบกู้วิกฤตในครั้งนี้เพราะว่าซาร่าเนี่ยมาเล่นเพียงแค่ 4 เกมเท่านั้นนะครับก็ทำค่าเฉลี่ยในเรื่องของการเซตเนี่ยสูงถึงขั้นที่โคลัมบัสฟิวรี่ตอนนี้นะครับดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาโดยเฉพาะการเอาชนะอินดี้อิกไนท์ในเกมนัดล่าสุดได้คือการดวลกับอินดี้อิกไนท์เนี่ยนะครับหลายคนจับตามองเพราะว่าทางฝั่งของอินดี้อิกไนท์เนี่ยก็มีนักกีฬานะครับเซตเตอร์อันดับหนึ่งของลีกณปัจจุบันในปี 2025 นี้ผมกำลังพูดถึงฮิลลี่ซิดนีย์นะครับนี่คือการดวลกัน ระหว่าง2เซตเตอร์นะครับอีกคนนึงเนี่ยยอดเยี่ยมเมื่อปี 2024 อีกคนเนี่ยกำลังจะเป็นตัวเต็งจ๋านี่ครับที่จะคว้ารางวัลยอดเยี่ยมในปี 2025 แต่เหลือจะเชื่อซาร่านะครับเอาชนะ ฮิลลี่ซิดนีย์ได้แบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับนี่คือสิ่งที่แบบโอ้โหของจริงว่ะซึ่งอันนี้กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงเยอะมากและสิ่งที่ยืนยันว่านุศราเหนือตำนานของจริงในลีกของ Pro Volleyball Federation ก็คือณปัจจุบันครับ นุศราต้อมคำเนี่ยนะครับทำสถิตินะครับเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยคนแรกนะครับที่ทำการเล่นในตำแหน่งเซตเตอร์และแอสซิสต์รวมกันนับตั้งแต่ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 เนี่ยไป 1,051 ลูกแล้วนะครับเป็นสาวไทยคนแรกที่ทำได้นะครับโดยถ้าหากเปรียบเทียบกับอีกหนึ่งคนอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์ที่มาเล่นในฤดูกาล 2025 เป็นปีแรกก็ไม่เลวนะครับชมพู่เนี่ยปีแรก แอสซิสต์ไปแล้ว 75 เซตนะครับแอสซิสต์ไป 812 ลูกนะครับเสียดายช่วงนี้เธอสภาพร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์มีอาการบาดเจ็บนะครับโหจริงๆต้องบอกเลยว่าค่าเฉลี่ยของพรพรรณนี้ก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะแต่พอมาเห็นซาร่าแล้วผมเข้าใจเลยว่าว่าทำไมณวินาทีนี้เนี่ยเธอกำลังกลายเป็นที่โดดเด่นมากๆและแน่นอนนะครับเราเนี่ยจะมาพูดถึงสถิติแล้วบอกว่าซาร่าเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนู้นมันก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ต้องมาฟังคนที่เป็นโค้ชโหล่าสุดเนี่ยใครได้ไป ดูบทสัมภาษณ์นะครับของโค้ชโคลัมบัสฟิวรี่อย่าง อาเคเปเรสนะโอ้โหร่ายยาวครับเพราะว่าชัยชนะเกมล่าสุดมันน่าประทับใจตัวของเปเรสเนี่ยครับถูก สัมภาษณ์ กับกลยุทธ์ ที่โคลัมบัสฟิวรี่เนี่ย มาใช้ร่วมกับนุศราต้อมคำ เปเรสก็ออกมาบอกเลยครับว่าคุณคงทราบดีนะ ว่าฉันคิดว่าการตั้งรับเนี่ยเป็นตำแหน่งที่คุณจะต้องเก่งขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นมาแตกต่างจากตำแหน่งอื่นและฉันคิดว่าความรู้ของนุศราเกี่ยวกับเกมนั้นเนี่ยมันน่าประทับใจในทางเทคนิคเนี่ยตัวของซาร่าเนี่ยไม่มีข้อบกพร่องเลยเธอมักจะอยู่ในจุดที่เหมาะสมเสมอคอยส่งบอลในตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อแสดงให้ผู้เล่นเห็นดังนั้นเนี่ย นักกีฬาของฟิวรี่เนี่ยจึงต้องปรับตัวให้เข้ากับจังหวะของเธอให้ได้นะผมชอบวลีนี้นะครับตัวของเปเรสบอกว่าณตอนนี้เนี่ยสโมสรโคลัมบัสฟิวรี่ผู้เล่นของเราเนี่ยยังห่างไกลจากสิ่งที่ซาร่าสามารถทำเพื่อทีมได้ ดังนั้นเนี่ย ฉันจึงยังลังเลว่าจะผลักดันผู้เล่นของเราอย่างไรให้ปรับตัวเข้ากับความสามารถของซาร่าให้ได้นะครับตัวโค้ชบอกว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยเนี่ย เราจะมีเวลาฝึกซ้อมเพิ่มเติมอีกสัก 2-3 วันเพื่อให้นักกีฬาเนี่ยได้ปรับจูนมากยิ่งขึ้น แล้วก็โค้ชผู้เล่นประทับใจบอกเชื่อว่าการมาของซาร่านุศราต้อมคำเนี่ยแม้ว่ามันจะผ่านไปครึ่งทางแล้วก็ตามเนี่ยแต่ว่าเธอเนี่ยนะครับก็โอ้โหปรับตัวได้แบบสุดยอดนะครับรู้ว่าการตัดสินใจอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันดียังไงนะครับแต่ว่าการที่เธอเนี่ยเข้ามาทำให้ทีมมันยอดเยี่ยมวิธีการเล่นอันยอดเยี่ยมของเธอเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าผลงานของเธอดีอย่างเดียวด้วยวัฒนธรรมด้วยนะครับการที่ตัวของนุศราต้อมคำเนี่ยเป็นนักกีฬาจากเอเชียซึ่งมีวิธีการเล่นวอลเลย์บอลที่แตกต่างจากฝั่งอเมริกาคืออเมริกาจะเน้นเรื่องของความหนักแน่นนะครับเรื่องของความแข็งแกร่งแต่ว่าเอเชียเนี่ย วอลเลย์บอลจะเน้นความว่องไวเกมรับจะต้องเหนียวแน่นเพราะว่าผู้เล่นตัวเล็กกว่านะครับแต่ก็เป็นจุดเด่นที่สำคัญซึ่งอันเนี้ยนะครับตัวโค้ชเปเรสบอกว่าดีมากเลยเพราะว่ามันน่าตื่นเต้นมากเพราะว่าการได้ทำงานร่วมกับนุศราเนี่ยมันทำให้ เยาวชนนะครับส่วนใหญ่นะเป็นนักกีฬาจากมหาลัยของอเมริกานะครับสำหรับลีก PVF เนี่ยได้เรียนรู้นะครับจากรุ่นพี่นะครับหรือจากนักกีฬาระดับโลกที่มีบทบาทแบบนี้ มันซึ่งเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวแล้วก็เขาบอกว่าโหเขาซาบซึ้งเขาชื่นชมมากนะครับโค้ชบอกฉันมีความสุขที่ซาร่าอยู่ที่นี่แล้วหวังว่าเราเนี่ยจะโน้มน้าวให้เธอเนี่ยนะครับได้อยู่ต่ออีกหนึ่งฤดูกาลเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ในฤดูกาลหน้าแล้วก็น่าจะเป็นรากฐานที่สำคัญให้โคลัมบัสฟิวรี่เนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับโอ้โหอ่านบทสัมภาษณ์นี้นะผมพูดได้เลยนะว่าอูซาร่าสุดๆจริงๆนะครับเธอเป็นสาวไทยที่ ได้รับ การยอมรับจริงๆนะในสหรัฐอเมริกานะครับไปเปิดตลาดให้คนไทยด้วยนะครับวันนี้น้องๆก็ตามไปเล่นกันเยอะเลยแล้วพอเห็น โค้ชของฟิวรี่ให้สัมภาษณ์แบบนี้ มันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องบอกว่ามันก็ใช้ได้นะความรู้สึกผมอ่านเนี่ยผมรู้สึกน้ำตามันก็คลอไปด้วยรู้สึกว่า จริงๆอ่ะนะครับว่า สิ่งที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรามีคือความสามารถจริงๆแล้วพอเข้าไปแสดงถูกที่ถูกจุดเนี่ยมันก็กลายเป็นที่ยกย่องแล้วก็พูดถึงมากๆเลยแต่ก็ต้องบอกนะครับคุณผู้ชมว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเดี๋ยวต้องดูว่า ตัวของซาร่าเองที่ตอนนี้ก็อายุอานามเยอะแล้วแต่ผมว่าในตำแหน่งของเธอไม่ได้วิ่งเยอะเท่าไหร่ความสามารถในการแนะนำของเธออย่างที่โค้ชเขาบอกเขาเห็นว่า ซาร่าเนี่ยเข้ามากู้วิกฤตทีมได้และที่สำคัญนะครับสิ่งที่ยอดเยี่ยมเลยคือคำแนะนำนะครับให้นักกีฬาอเมริกันเนี่ยได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของทักษะความสามารถหรือกลยุทธ์เท่านั้นยังได้เรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมการเล่นระดับในเอเชียด้วยว่านักกีฬาระดับเอเชียมีมุมมองการเล่นยังไงซึ่งไม่แปลกที่ตอนนี้โคลัมบัสฟิวรี่จะเป็นทีมที่แบบโหดีขึ้นมาแบบเหลือจะเชื่อเลยทีเดียวคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันหน่อยนะสำหรับผมนี่ประทับใจแบบสุดๆไปในทันทีครับนอกเหนือจากเรื่องราวของซาร่านุศราต้อมคำเนี่ยก็ต้องมาอัปเดตกันแบบด่วนๆหน่อยนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังภายใต้การคุมทัพของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรเดี๋ยวกลางเดือนเมษายนนี้ครับวันที่ 19 และก็ 20 เมษายนเนี่ย วอลเลย์บอลหญิงไทยจะมีโปรแกรมซูเปอร์แมตช์นะครับซึ่งเป็นเกมนัดพิเศษนะครับเป็นการปะทะกันระหว่างออลสตาร์ไทยกับออลสตาร์เกาหลี ที่จะจัดขึ้นกันที่ เกาหลีใต้นะครับซึ่งแน่นอนก่อนหน้านี้มีการประกาศรายชื่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่ามีอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนที่โค้ชออสแกว่าไว้เลยว่าตอนนี้รายชื่อนักกีฬา วอลเลย์บอลหญิงไทยที่จะไปเกาหลีเนี่ยมันยังไม่นิ่งนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่านักกีฬาจากต่างประเทศเนี่ยใครจะกลับมาบ้างแต่อัปเดตตรงนี้ครับมีเพิ่ม มา 3 คนเปลี่ยนแปลงนะก็คือในส่วนของทัดดาวนึกแจ้งนะครับหัตถยา บำรุงสุขนะครับ2นักกีฬาในตำแหน่ง middle block เนี่ย จะเข้าร่วมด้วยนะครับรวมไปถึงกัญญรัตน์ด้วยนะครับเท่ากับว่าณวินาทีนี้เนี่ยสรุปรายชื่อนะครับอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยก็จะนำทัพโดยทัดดาวนึกแจ้งเลยนะครับแล้วก็มีหัตถยา บำรุงสุขนะเป็นรุ่นพี่นะครับในตำแหน่ง middle block เนาะ แล้วก็ยังมีกัญญรัตน์นะครับขุนเมืองณัฐริกาวสารในตำแหน่ง middle block นะครับส่วนตำแหน่งเซตเตอร์เนี่ยนะครับยังเป็นนุกนิกณัฐนิชาใจแสนกับกนกพรแสงทอง รวมไปถึงณัฐนิชาแซ่เล้าด้วยนะครับลิเบโร่2คนก็ยังเป็นนิชากรวันศุกร์นะครับแล้วก็กัญญรัตน์คำวงส่วนในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยนะครับก็มีดนพรนะครับสินโพน้องยูฟ่านะมีกติกาแก้วพินวริศราศรีทาเลิศกาญจนาศรีใสแก้วสุภาวดีพันวิไล นุชนาถหอมพิทักษ์นะครับแล้วก็ในตำแหน่ง OP เนี่ยก็มีโมเมธนัชชาสุขสด ณัฐิมากุบแก้วนะครับ นันพัฒน์มูลจะคำมีประพัชยาพลคำรวมไปถึงณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ด้วยนั่นเองนะเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีการปรับในเรื่องของกัปตันหรือไม่เพราะก่อนหน้านี้เป็นโมเมธนัชชานะแต่ตอนนี้พอมีทัดดาวกับหัตถยาเข้ามาก็ต้องดูการตัดสินใจของโค้ชออสว่าจะเป็นอย่างไรแต่ผมเชื่อว่ารายชื่อยังไม่นิ่งนะเพราะว่าเชื่อว่าจะมีนักกีฬาจากต่างประเทศเนี่ยกลับมานะครับมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนี่คือสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยก่อนไปลุยออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ในเกาหลีนั่นเองนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ